อ๋อนั่นไง เออนี่ยังไล่โชว์นี่เองกี่แคลน ไล่เจี้ยเวียละ
เท่าไหร่คะยายนี้
พันซีเนี่ย
มันสีสีนั้นเหมือนกันบ่
จ้า เหมือนกัน เนียงอันนี้โบราณเลย อยากนะยายเก็บเอาไว้แต่ยายเอามา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดนัดสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมพิเศษก็คือ มีการ นุ่งผ้าไทยนะคะ ไปใส่บาตรนะคะ อยู่ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็จัดขึ้นที่ลานอนุสาวรีย์นะคะ ก็จะมี การตักบาตรนะคะ ก็จะมีทุกวันเสาร์เลยนะคะ แต่ว่ากิจกรรม นี้นะคะเพิ่งจัดได้เป็นครั้งที่สองนะคะ วันนี้ก็ เราก็กลับจากตักบาตรแล้วนะคะ เราก็จะมาเดิน ซื้อของนะคะ ซื้อกับข้าวนะคะ ที่ตลาดนัดสีเขียวนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าชุดผ้าไทยของน้องภูมิเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ชุดผ้าไทยของน้องภูมิก็จะเป็น <laughs> มีจุงกระเบนนะคะ แล้วก็ มีกระเป๋าผ้าไหมนะคะ อันนี้ก็คือน้องภูมิเดินมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็ได้กระเป๋าผ้าไหมมาหนึ่งใบนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไหนไหนเดี๋ยวแม่ถือหน่อยนี่
ผักค่ะ รากสามสิบค่ะ
รากสามสิบ อันนี้เป็นข้าวนะคะ
ห้าสิบห้าค่ะดมเยอะๆเลยจ้ะ
ข้าวน้ำนม
ก็ข้าวมันมีสารอาหารเยอะครับเพราะว่ามันเป็นข้าวที่มันสุกก่อนเกี่ยว ในระยะน้ำนมค่ะ
ค่ะ
ได้นาไหม ข้าวอย่างอาจารย์
ไปบ้าน อ๋อนะ
ไหน ผืนเท่าไหร่คะคุณยาย
ห้าสิบเอง ยายขายถูก
สวยอยู่เดี๋ยวก่อน
มาช่วยที่ยาย เริ่มให้ยายด้วย
น้องภูมิ
ไหมกลางไหมกลางแล้วก็ไหมเหลือ
อันนี้ไหมกลาง
ตรงนี้ก็มีนะคะผ้าไหม
เปื้อนหรอกมันจะเปื้อนอยู่อันนี้ ดูได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรช่วยชมให้หน่อยค่ะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ผ้าเนื้อละเอียดนะคะ อันนี้มันเลอะแล้ว อันนี้มันเลอะแล้วเอาหกร้อยไป เนี่ยมันเลอะตรงนี้ค่ะ
ภูมิมา
เลอะตรงนี้ค่ะพี่
เป็นผ้าไหมนะคะ
อันนี้มันเรียบไปมันมีเขียวแดงอะไรอ่ะ
ผ้าไหมเยอะมากๆนะคะมีแต่สวยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ
ส่งกินข้าวไหม
แม่ขอ ถ่ายก่อน ถ่ายผ้าไหมก่อน ผ้าไหมผ้าไหม ไม่เอาทางนี้
ประมาณตัว
ช่วยกติ้งคลีเด้อ
มาดม
ปุ่นน้ำอันนี้ติ้งคลีกินกับพวกคลีอ่ะ
ภูมิครับมาทางนี้ก่อนน้องภูมิ ตรงนี้ก็ ก็กลับ
คนดูใจโดนหรอ โอ้แม่กินรอ
ยายคนสีชมพูนี่เท่าไหร่คะ
พันสี่เนี่ยอันนี้เราจับตี นี่บนเนี่ย
จ้า
อ๋อนั่นไง อันนี้ยังไล่โมนี่เองที่ไล่อันนี้ ไล่เจี้ยเยี่ยเหรอ
เท่าไหร่คะยายนี้
พันสี่เนี่ย
มันสีสีนั้นเหมือนกันบอก
จ้า นี่อันนี้โบราณเลย อยากนะยายเก็บเอาไว้แต่ยายเอามา โบราณ จากก็ไม่อยู่พอ
อันนั้นเท่าไหร่คะ
อันนี้พัน สี่ห้าสี่ เนี่ยอันนี้ตีนแดง อ๋อในของโบราณยายเก็บได้ยายเอามา
อันนี้ก็ราคาเท่ากันเหรอคะยาย
เท่ากันหมดเลย อ๋อนั่นเนี่ยเอ้ย ใส่มาใหม่ด้วย อ๋อ ใส่กันอ๋อยายมาใหม่ ไปมาไม่ได้หรอกโบราณ
น้องภูมิถือหน่อย ดูสีแดงนะคะ
โบราณ ช่วยปลาบ้าน คุณกันไปยิ่งลวกโมมุงบานเอง อยากกันเร็วพอ
อะไรเหมือนกันครับ
ร้อยแปดสิบตอนยี่สิบดูก่อนนะครับดูได้ถามได้นะครับเอาสวัสดีครับ โอ้วันนี้มาชุดไทย
ด้วยซามูไรอ่ะคือเวลาตั้งเขาเขาจะเอาด้ามด้ามลง
ไหน
ยังไม่ได้แก้ใหม่ยังไม่ได้แก้ใหม่
เออเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเนาะเดินก่อนเนาะ
นี่นี่มันเป็นอะไรที่พี่ซื้อไปอ่ะ
อ๋อจ้านั่นแหละเขาเห็น
เอามาเยอะเลยครับ
เดี๋ยวค่อยมาดู
มีเล็กกว่านี้อีกนะพี่โก้ ซามูไรอ่ะอันแบบประมาณคืบเดียวสั้นๆแค่เนี้ยสำหรับ พกเอง เดี๋ยวคราวหน้าถือมาให้
เพราะวันนี้ที่เขาโบราณนี่
ไปเดี๋ยวเราเดินทางโน้นก่อนเนาะ ชุดนอนชุดนอน ไซส์ใหญ่ไป อ๋อ โอ้ไอเนาะ ต้องดื่มน้ำแล้วคันคอไหม กินน้ำไหม หืม
เออเธอไปทำอะไรจ้าถามอะไรเลย
กินน้ำก่อนไหม
ขายยังไง
สวย
เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้
โอ้โห
ค่ะเลือกเลยค่ะ เป็นผ้าโฮลนะคะ ใส่แบบนี้ละค่ะสวยๆ
พื้นเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาพิเศษสามร้อยแปดสิบจ้าวันนี้ปกติขายสี่ร้อยอันนี้โปรโปรนะคะ หมดแล้วหมดเลย สวยค่ะพี่ยาวค่ะยาวสวย
เอาเขียวๆนี่ค่ะ
ค่ะผืนนี้นะคะ
น้องชอบสีเขียว <laughs> ค่ะ
สีเขียวสวย นี่ค่ะ มีเยอะค่ะพี่ตอนนี้หนู ตอนนี้หนูมีอยู่ตอนนี้หนูมีอยู่สองร้อยผืนหมดแล้วก็จะหมดเลย จ้า
มีถุงใส่ไหมคะ
อ๋อมีมีค่ะคุณพี่
น้องภูมิรอแม่ก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่นะคะก็เป็น สบายนะคะสบายผ้าโฮลนะคะ อันนี้เขาก็ขายสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนูแปรตังทอน
ร้อยห้าสิบค่ะ เป็นไหมอิตาลีเย็นมากเลยค่ะ เย็นหรอครับ
เนี่ยมาซื้ออะไรเนี่ย
ขึ้นมาดูได้เลยค่ะเจ๊
ปูมา อันนี้ก็มีกล้วยปิ้งนะคะ
ทำอะไรไม่ยอมอะไรตีอ่ะ มือนี่แล้ว วาดเลยเหรอ เอาไว้ทำไม
ลู น้องภูมิอย่าเอาหน้ากากออกนะ
เอาแบบไม่ไม่ทอดนะครับเนาะ แหนมหมูทอดนะครับ
อะไร ขาโกบขาโกบ เบคอน ปลาหมอย่าง
โอ้ไปแล้วตัวใหญ่
อันนี้ก็มีไก่ย่างนะคะ น้องภูจะพาไปตรงไหนครับ
ไม่รู้ให้เลือก
เป็นน้ำส้ม ร้านนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ
แม่พาเดิน
อ๋อ เขาเลือกผลไม้
แม่ไม่ซื้อเหรอ
ผลไม้เหรอ น้องภูอยากกินเหรอ
หมายถึงแม่จะถ่ายเฉยๆไม่ซื้อใช่ไหม
ซื้ออยู่ ก็เรายังไม่มีอะไรที่เราจะซื้อไง เดี๋ยวเราต้องเดินดูก่อนเนาะ
เจ็ดโมง ก็หายเจ็ดโมง
อันนี้ก็มี นี่นะคะ
แม่เจ็ดโมงสี่สิบแปดแล้ว
โอเค
แม่เจ็ดโมงสี่สิบเก้าแล้ว
อืม ต้มใบเตย น้องภูมิ เดี๋ยวแม่ไปดูนี่ก่อน ดูผ้าไหมก่อน
โอ้ยดักกางเกงสวย
<laughs> นี่นะคะ เราก็จะดู พาดูผ้าไหมนะคะ กระเป๋าย่ามสวยดี นี่เป็นเสื้อนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็มีเสื้อ อันนี้ก็เป็นแบบตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำเร็จรูปแล้วนะคะ
เอ้าทำไมมันสี่โมงสี่สิบเก้าเฉย
นี่ก็เป็นกระโปรง มีหลายแบบนะคะ นี่นะคะ
สี่โมงห้าสิบ
อันนี้ก็สวยนะคะ เป็นแบบทันสมัยนะคะ ยายคะกระเป๋าย่ามใบเท่าไหร่คะ
หกร้อยห้าสิบ
น้องภูจะได้กระเป๋าย่ามไหม
อืม
นี่ลายนกยูง ลายนกยูงฮะสวยมาก อู้ อันนี้น่ารักนะคะ เป็นลายช้าง ลายช้างน่ารักมากๆนะคะ โอ้โห อันนี้สวยมากๆเลย นี่
เป็นกระต่ายกับช้างแล้วก็
ใช่ไหม น่ารักเนาะ อันนี้เป็นนกยูงค่ะ
ตาย ตรงนี้ไม่
สบายยายขายผืนเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ
สวยนะเย็บนี่
อัตราอย่างดีจ้า
ใช่
อันนั้นห้าร้อยห้าสิบมันจะเป็น
นี่น้อง อ๋อ น้องภูมินี่ สวย ย่ามนี่สวยมากๆ ยายคะ อันนี้ลดได้ไหมคะ
ได้ห้าสิบบาทจ้าหกร้อย
น้องภูมิอ๋อ สวยดีนะ
เอาไหมลูก ขอหน่อยได้ไหมนี่
<laughs>
อ้าวขอได้ไหม
ยายอนุเคราะห์ยายเดี๋ยวสะพายเลยก็ได้ค่ะ
เลย
อ่าน้องภูมิสะพายไม่ใช่เอากระเป๋าไปทิ้งนะ
ขาย ไม่ทิ้งหรอก
กระเป๋าหกร้อยมีตังค์ยี่สิบบาท เอาตังค์ที่มาละ
ขอตังค์ด้วยขอตังค์ยายด้วยขอใส่กระเป๋าขอตังค์ยายด้วย ใส่กระเป๋ามี ขอตังค์ยายใส่มีข้างในมีข้างนอก
นี่ค่ะยาย
เรา
น้องภูมิก็ได้กระเป๋าหนึ่งใบนะคะ อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณยายก็ลดให้ห้าสิบนะคะ เหลือหกร้อยนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าไหมนะคะ เป็นไหมแท้นะคะค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ น้องภูมิ สวัสดีค่ะ